ครับสวัสดีท่านกงสุลใหญ่ และสวัสดี คณะกรรมการทั้งใหม่ทั้งเก่าทุกท่าน และก็สื่อมวลชนรวมทั้งนายกสมาคมชมรมต่างๆนะครับ ในส่วนที่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับสมาคมไทยจริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่ปี 1990 สมัยคุณสุรศักดิ์วงศ์ข้าหลวงเนี่ยเป็นนายกสมาคมไทยอยู่ แต่งานในสมัยที่คุณสุรศักดิ์หรือช่วงก่อนปี 2003 เนี่ย มันเป็นงานเกี่ยวกับ งานให้ความช่วยเหลือประชาชนสมัยนั้นเนี่ย ก็มีภาระมาก เพราะว่า เดี๋ยววันหนึ่งยังรับโทรศัพท์ไม่ไหว เดี๋ยวเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นแม้กระทั่งเข้าคุกก็ยังต้องโทรมาบอกว่าช่วยหน่อย อันนี้ลักษณะนั้นไปส่งเขาเข้าผ่าตัดหรืออะไรพวกนี้ นะแล้วยังมี appointment ที่จะไปรับกลับอีกนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ซึ่งเรามองว่าเป็นสิ่งที่ดีที่คนไทยเราทำกันมาตั้งแต่ปี 1962 ปี 2003 เนี่ย ก็มีการเปลี่ยนแปลงสมาคมไทย คือมีการร่างใบลอฉบับใหม่ นะว่า แบ่งการจัดการของสมาคมไทยเป็นสองส่วน คือส่วนหนึ่งก็คือส่วนอำนวยการและส่วนหนึ่งคือส่วนของบริหาร นะครับ ส่วนของบริหารก็มีนายกสมาคมไทย ส่วนของอำนวยการก็มีประธานบอร์ดสมาคมไทย ผมก็เคยได้เป็นประธานบอร์ดอยู่ครั้งหนึ่งเหมือนกันนะก่อนหน้าประมาณปี 2010 แต่นี่ ในการทำงานของสองส่วนเนี่ย มันก็ ประสานกันนะฮะอย่างนายกเนี่ยมาจากการเลือกตั้งนะครับ ส่วนกรรมการบอร์ดเนี่ยมาจากคณะกรรมการ นายกสมาคมต่างๆนะฮะเข้ามาเลือกกันว่าใครจะเข้ามาเป็นบอร์ด เพราะว่าเขาต้องการที่จะให้สมาคมไทยนั้นได้สัมพันธ์ไปกับนายกสมาคมชมรมต่างๆนะฮะเพื่อจะทำงานร่วมกันในสังคม จัดองค์กรใหม่ แล้วก็ทำระบบใหม่ขึ้นมานะฮะก็คือมีการร่างใบลอในสมัยของคุณกนิษฐา ปเรดานะฮะเป็นสัญญาประชาคมเป็นสัญญาที่เราตกลงกันว่าเราจะทำสิ่งนี้ไปในแนวทางนี้ เช่นเดียวกันเพื่อผลประโยชน์หรือเพื่อความสงบสุขของพวกเราในพี่น้องประชาชนชาวไทยในต่างแดนนะครับ วัตถุประสงค์หลักของเราก็ข้อที่หนึ่งก็คือว่าการให้บริการกับประชาชน คือหมายถึงว่าเราจะทำอะไรล่ะที่ให้เกิดพี่น้องประชาชนเราเนี่ยมีความพึงพอใจ เขามีความเดือดร้อนอะไร เราจะช่วยเหลืออะไรเนี่ยผมยกตัวอย่างอย่างคุณ จีน่าปรีชาเนี่ยในสมัยที่ท่านเป็นนายกเนี่ยท่านช่วยงานไทยนิวเยียร์ ไทยนิวเยียร์นี่ถือเป็นงานชื่อเสียงของประเทศไทยนะ ทุ่มทั้งตัวที่จะช่วยให้งานได้รับความสำเร็จ สมัยคุณ เหมียวนะฮะกนิษฐานี่ ก็มีจัดสวัสดิการให้กับประชาชนนะฮะโดยการซื้อ insurance นะแล้วก็พอถึงข่าวโควิดมาก็เป็นเจ้าหน้าที่ช่วยตรวจช่วยอะไรกับประชาชน คือสัมผัสกับประชาชนใช่ไหมฮะส่วนคุณวรินทิพย์นี่ก็ ยังช่วยทางงานทางด้านการกีฬายังช่วยงานทางด้านวัฒนธรรมทางของวัดของอะไรพวกนี้นี่คือส่วนที่ผมชี้ให้เห็นว่า มันเป็นสิ่งซึ่งพวกเราควรจะ maintain ต่อไป ส่วนในข้อที่สองเนี่ย มันเป็นการเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมไทยนะฮะอย่างคุณมา เข้าวัดหรือคุณมาช่วยงานวัดอะไรพวกนี้ส่วนหนึ่งก็คือวัดนี้ก็ว่าเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมก็มีเด็กนักเรียนนะฮะก็มีการเผยแพร่พระพุทธศาสนานะเราก็ให้การสนับสนุน ไม่ใช่หมายความว่าเราให้การสนับสนุนเฉพาะวัดไทยเท่านั้นศาสนาอื่นอิสลามหรือคริสเตียนเนี่ยก็นายกก็มีสิทธิ์ที่จะไปช่วยเขาได้นะฮะไอ้สิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่สองซึ่งผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่พวกเราเนี่ยหรือนายกสมาคมคนต่อไปเนี่ยจะต้อง maintain ไว้ในจิตใจเขาจะต้องทำ นะครับในส่วนที่สามซึ่งผมก็เคยบอกน้องๆไปแล้วว่าการให้การสนับสนุนภาครัฐเนี่ย ทั้งไทยทั้งต่างประเทศเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของทางสมาคมไทยที่จะให้การ support หรือให้การช่วยเหลืออย่าง กงสุลสัญจรหรืออย่างงานของกงสุลใดๆก็ตามที่มาจัดที่วัดหรือมาจัดที่ในที่สาธารณะเนี่ย สมาคมไทยก็ควรที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมมีส่วนให้การสนับสนุน สิ่งนี้ด้วยนะฮะเราถือว่าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีงามซึ่งช่วยเหลือชุมชนของเรานะครับในอันที่สี่หรืออันสุดท้ายที่ผมอยากให้ทุกคนได้เข้าใจอีกอันหนึ่งก็คือว่าการให้การสนับสนุนสมาคมชมรมต่างๆนะฮะเป็นพี่ใหญ่ในชุมชนนะฮะถือว่าเป็นสมาคมที่ได้รับการเลือกตั้งเข้ามานะฮะ บางท่านบอกเอ้ยฉันไม่ได้รับเลือกตั้งฉันสมัครคนเดียวไอ้การสมัครคนเดียวเนี่ยผมจะบอกว่าเขาเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าเขายอมรับคุณเขาถึงไม่ยอมมาแข่ง นะฮะอันนี้นี่ข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะฮะ
ก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณกรรมการชุดก่อนนะครับนำโดยพี่วรินทร์ทิพย์แจ้งดีนะครับ ที่ ช่วยทำงานให้กับชุมชนมาตลอดหลายปีที่ผ่านมา ก็เป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างลำบากนะครับมีโควิด เข้ามากวนอยู่หลายปีนะครับแล้วก็ใช้เวลานานกว่าที่เราจะสามารถกลับมา จัดกิจกรรมแบบที่เราเคยทำได้ในอดีตนะครับก็ถือว่า ช่วยพาชุมชนผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมาได้นะครับก็ขอขอบคุณแล้วก็ขอชื่นชมนะครับ แล้วก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับทีมบริหารชุดใหม่นะครับนำโดยคุณนุชนาถ อุงอำรุงนะครับพี่จูดี้ของเรานะครับ แล้วก็ทีมงานนะครับก็หวังว่าจะได้ร่วมงานกันเราก็จะพยายามหา partner นะฮะที่เป็น สมาคมชมรมที่อยู่ที่นี่นะครับก็แต่ละกิจกรรมเนี่ยก็แตกต่างหลากหลายไป นะผมยกตัวอย่างเช่นเร็วๆนี้เนี่ย เราจะจัดเป็น เวิร์กช็อปเล็กๆนะครับสอนเรื่องการช่วยชีวิตและปฐมพยาบาล นะอย่างเช่นการปั๊มหัวใจอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็การช่วยเหลือคนที่อาหารติดคอที่เขาเรียก choking นะครับ รวมไปถึงการใช้เครื่องอุปกรณ์เครื่อง AEM หรือเปล่าเครื่องที่มันปั๊มหัวใจที่มันแปะตามข้างผนัง นะครับซึ่งอันนี้เราติดต่อกับสมาคมพยาบาลอยู่คือเราก็จะดูว่าแต่ละเรื่องเนี่ย มีชุมชนมีสมาคมไหน ที่มีความถนัด นะฮะอย่างเรื่องปฐมพยาบาลเนี่ยเราก็ทำงานร่วมกับสมาคมพยาบาล แล้วเดี๋ยวก็จะเชิญ คุณหมอที่เชี่ยวชาญทางด้าน ER นะครับมาช่วยให้เป็นวิทยากรให้ด้วยเป็นต้นนะครับ หรือว่าอีกอันนึง เร็วๆนี้นะครับก็จะมีเรื่องของโครงการเยือนแผ่นดินแม่นะฮะที่พี่สุรศักดิ์ดูอยู่ก็เข้าใจว่าคุณตันมาช่วยอยู่ ด้วยเหมือนกันนะครับก็อันนี้เดี๋ยวเราก็จะมีอะไรที่ก็จะจัดร่วมกันนะครับนำเยาวชนไทยไปประเทศไทย นะครับก็มีอีกหลายกิจกรรมนะครับอย่าง อีกตัวอย่างหนึ่งก็อย่างเช่นว่าตอนที่เราจัดโครงการกงสุลน้อยนะครับให้ train กงสุลน้อยให้ไปช่วย คุณลุงคุณป้านะครับในการจัดการเรื่องไอทีต่างๆในการติดต่อกับสถานกงสุลการจองคิวทำพาสปอร์ตทำบัตรประชาชนทำไม่เป็นนะครับเราส่งหลานเข้าไปคอยช่วยอย่างเงี้ยก็คุยกับพี่นงเยาศูนย์พัฒนาศูนย์ส่งเสริมสุขภาพ เพราะว่าทางศูนย์เนี่ยมี connection กับน้องๆที่เป็นอาสาจิตอาสารุ่นเด็กๆนะฮะอยู่ในmiddle school อยู่ใน high school ที่เป็นลูกหลานเรานี่แหละลูกหลานไทยเรานี่แหละนะครับก็เอามาอบรมอะไรกันไปนะครับก็เนี่ยยกตัวอย่าง 2-3 โครงการให้เห็นนะครับว่าเรามีความร่วมมือกับทางชุมชนอย่างใกล้ชิดเพราะว่าเราเห็นแล้วว่าเวลาที่เราทำอะไรคนเดียวเนี่ยมันไม่ได้ไม่เต็มที่แต่ถ้าเราร่วมกับสมาคมนะครับชมรมที่มีอยู่ มันก็ได้ประโยชน์มากขึ้นคือได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายท่านเองท่านก็ได้มีส่วนเข้ามาช่วยชุมชนด้วยนะครับชุมชนก็ได้ประโยชน์ นะฮะก็ หวังว่าจะได้ร่วมงานกันต่อไปนะครับในอนาคตเนี่ยปีนี้ผมคิดว่ามีอะไรหลายอย่างที่เป็นกิจกรรมใหญ่ๆที่จะเกิดขึ้นนะครับเรื่องหนึ่งที่อยากจะฝากไว้ก่อนเลยเพราะว่านี่มีสื่อมวลชนมาด้วยนะครับมีตัวแทนสมาคมหลายท่านสมาคมอื่นๆด้วยนะครับ ก็จะมีการเลือกตั้งเราคิดว่าปีนี้เราน่าจะได้เลือกตั้งในต่างประเทศกัน นะครับถึงเวลาเดี๋ยวผมจะทางสถานกงสุลจะรีบประชาสัมพันธ์ออกไป นะครับก็หวังว่าทางสมาคมชมรมต่างๆเนี่ยน่าจะได้มีส่วนช่วยกันในการประชาสัมพันธ์นะครับให้คนไทยเนี่ยมาลงทะเบียนเลือกตั้งกันให้พร้อมหน้า
กราบสวัสดีอีกครั้งนะคะ ก็ขอกราบสวัสดีท่านกงสุลใหญ่และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน แล้วก็ คณะทีมชุดใหม่ ก็วันนี้ก็มาถึงแล้ว แล้วก็ถือว่าขอแสดงความยินดีที่เราได้ร่วมงานกับสถานกงสุล แล้วก็ชมรมองค์กรสมาคมต่างๆ ซึ่ง ถามว่า2 ปีที่ผ่านมาก็เข้ามาอยู่ในช่วงที่เกิดโควิดพอดี และเราก็ได้ภูมิใจที่ว่าผลงานที่ผ่านมาที่เราได้ช่วยเกี่ยวกับชุมชนไทยก็คือโครงการไทยช่วยไทยในต่างแดน แล้วก็พอดีมี พี่อยู่คนหนึ่ง ท่านได้เสียชีวิตด้วยโควิด แล้วก็ไฟเอาหาศพไม่เจอ เขาก็โทรมา พอเสร็จแล้วเรารู้เรื่องเราก็รีบไปช่วยไฟเอาหาศพจนเจอ แล้วก็ได้ติดต่อไปที่สุสานของพี่พัชรี แล้วเราก็ได้จัดการ เรี่ยรายเงินเพื่อเอาไปทำศพให้ตรงนั้น ก็ถือว่ามันเป็นผลงานที่ว่าเราภูมิใจ แล้วที่ผ่านๆมาหลายๆโครงการก็ได้ทำมา อย่างเช่นโครงการที่ส่งเงินไปช่วยน้ำท่วมที่เมืองไทย ก็ถือว่า เราได้ สมาคมและชมรมองค์กรต่างๆ ได้เข้ามาให้ความช่วยเหลือ ทำให้เราเห็นว่าชุมชนไทยเราเป็นชุมชนใหญ่ ซึ่ง เราจะมีสมาคมไทยนี่ดูแลตั้งแต่ซันตาบาบาร่าจนลงไปถึงซานดิเอโก ขอให้ทีมสมาคมไทยชุดใหม่ 2023 ถึง 2024 นี้ ขับเคลื่อนไปด้วยดี เพราะมันยังมีกิจกรรมอะไรอีกเยอะเลยค่ะ ก็ต้องขอกราบขอบคุณอีกครั้งนะคะกราบขอบคุณจริงๆ
ก็ยินดีมากยินดีดีใจมากนะคะ ประการแรกเลยที่ได้ ท่านกงสุลมาเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์เป็นคนพูดไม่เก่งนะคะแต่ว่าทำงานทำเก่งค่ะ <laughs> นโยบายที่จะ สืบเรื่องงานต่อจากคุณวรินทิพย์นะคะก็คิดว่าจะประสานความร่วมมือกับทุกองค์กรนะคะและก็ระบบท้องถิ่นสากลนะคะ ตอนนี้เราก็จะประสานงานกับพวก APCTC ก็เพราะว่าเราต้องการจะช่วยเหลือคนที่เป็นสุขภาพจิต นะคะแล้วก็ความรุนแรงในครอบครัว และประการที่สองเนี่ยคนไทยที่ตกทุกข์ได้ยาก เราก็จะประสานงานไปถึง รัฐบาลท้องถิ่น ค่ะ ของชุมชนนั้นๆนะคะ อันที่สามเราก็คิดว่าเราจะดูแลสวัสดิการของ สูงอายุนะคะเราก็จะหาศูนย์ ที่ จะให้คนสูงอายุเนี่ยเข้ามาใช้ สถานที่นั้น เช่นเราจะสอนพวกเทคโนโลยีต่างๆ เช่นพวก cell phone เนี่ยบางคนเนี่ย ก็ใช้ไม่เป็นเราก็จะสอนเขาพวก basic นะคะเราก็จะมีการแบบ ออกกำลังนะคะแล้วก็จะสอนพวก self-defense หรืออะไรพวกนี้นะคะ เป็นต้นนะคะ แล้วก็เราก็จะมีการส่งเสริม วัฒนธรรม ศาสนาและการกีฬานะคะก็แล้วก็อย่างอื่นๆอีกถ้าเกิด สมาคมไหนที่มีกิจกรรมอะไร เราก็อยากจะเข้าไป ร่วมกันนะคะช่วยกันค่ะถ้ามีอะไรก็บอกสมาคมไทยได้ยินดีทุกคนเรายินดีหมดนะคะ